นิทานเซนเรื่อง อักษรที่กลับด้าน ยังมีพระเซนรูปหนึ่ง เอ่ยปากถามอาจารย์เซนด้วยความสงสัยว่า อาจารย์ ท่านเคยสอนว่าสมณะนั้น พึงแผ่เมตตาและกรุณาแก่สัตว์ทั้งหลายโดยไม่เจาะจง แต่หากเป็นคนชั่ว แสดงว่าเขาสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้ว เช่นนั้นยังคงต้องชี้ทางพ้นทุกข์ให้เขาหรือไม่ อาจารย์เซนมิได้ตอบคำถามในทันที เพียงหยิบพู่กันมาเขียนตัวอักษรคำว่าฉัน หวอ ลงบนกระดาษ แต่ตัวอักษรนั้นกลับด้าน แล้วจึงเอ่ยถามศิษย์ว่า นี่คืออะไร ศิษย์ตอบว่า นี่คือตัวอักษรตัวหนึ่ง ทว่าเขียนกลับด้านแล้ว อาจารย์เซนถามต่อไปว่า อักษรอะไร ศิษย์ตอบว่า อักษรคำว่าฉัน อาจารย์เซนจึงถามอีกว่า อักษรคำว่าฉัน เมื่อเขียนกลับด้าน ยังนับเป็นอักษรหรือไม่ ศิษย์ตอบว่า ไม่นับ อาจารย์ถามอีกว่า หากไม่นับเป็นอักษร เหตุใดเจ้าจึงทราบว่ามันคือคำว่าฉัน นับ ศิษย์รีบกลับคำตอบโดยพลัน ทว่าอาจารย์เซนกลับถามต่อว่า ในเมื่อนับเป็นอักษร แล้วทำไมเจ้าถึงบอกว่ามันกลับด้านเล่า คราวนี้ศิษย์นิ่งงันไร้คำตอบ อาจารย์เซนจึงอธิบายว่า ตัวอักษรทั้งตัวที่เขียนถูกต้องและตัวที่เขียนกลับด้าน เจ้าล้วนทราบว่ามันคือคำว่าฉัน ทั้งยังทราบด้วยว่าตัวไหนถูกต้อง ตัวไหนกลับด้าน นั่นเป็นเพราะว่าในใจเจ้ามีรูปแบบคำว่าฉันที่ถูกต้องอยู่ แต่ในทางกลับกัน หากเจ้าไม่รู้จักอักษรตัวนี้ เจ้าก็จะไม่สามารถแยกแยะได้ว่าตัวไหนเขียนถูก ยิ่งไปกว่านั้น หากเจ้ารู้จักตัวอักษรที่เขียนกลับด้านนั่นก่อน เมื่อพบเจออักษรฉันที่เขียนถูกต้อง เจ้าอาจคิดว่ามันเขียนกลับด้านก็เป็นได้ ตรรกะเดียวกัน คนดีก็คือคน คนชั่วก็คือคน สำคัญที่ว่าเจ้าสามารถมองเห็นเนื้อแท้ของเขาหรือไม่ หากเจ้าพบคนเลวแล้วสามารถมองเห็นเนื้อแท้ของเขา มีเมตตาจิตต่อเขา ก็จะสามารถช่วยชี้ทางให้เขาพ้นทุกข์ได้